สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest นะครับผมอ่ะ อยู่กับแคทคุงนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man นะครับผมแต่ผมพูดซ้ำทำเพื่ออะไรวะเนี่ย วันนี้ผมก็จะมาสุ่มซอมบี้แมนนะครับผมตัวดำผมก็ มีอยู่70ทุกคน แล้วผมสุ่มอีกรหัสด้วย100ทุกคนมา จากกันเลยดีกว่าเราไม่พูดมากเลยแล้วผมเลือกสายที่ผมชอบ เอา20ไป กดเลยทุกคน ถึงแม้จะมีแค่70ใบถ้าไม่ได้ซอมบี้แมนขอด้วงก็ได้ กูฟูกิเริ่มจะมีชื่อเสียงแล้วก็น่าจะบอกแล้วนะเป็นตัวอะไร ฟูกิไงทุกคน โอเคปะกดรัวๆเลย ไม่ได้ช่างมันเถอะทุกคน ด็อกเตอร์จีนัทเลยทุกคน ผมก็อยากได้อยู่นะตัวนี้แต่ผมมีแล้วไงเอาไปปั้นดาวเพิ่มทุกคน จึ๊บ ฮีโร่คัสเอที่ปรากฏตัวขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยสติงเกอร์ ตัวนี้ดีนะครับทุกคนสามารถปั้นได้ ได้ด้วงมาทุกคน โอ้โหไม่ได้ซอมบี้แมนแต่ได้ด้วงมาทุกคน มาให้สุดเลยทุกคน อย่าคิวฉันไปสังเกตหรือไง EI อังนะทุกคน โอ้ยทุกคนผมได้ด้วง นาดฟ้าไปทุกคน ใช่ สุดยอดสเตลลอย ฟูเคเก่า โอเคหมดทุกคนผมน่าจะเก็บไว้ว่าตอนแรกผมไม่ทันแล้วทุกคน พวกเราเพิ่มจำนวนเร็วเกินไปใต้ดินทุกคน ไม่เป็นไรทุกคนผมรอบนมากลับอีกรอบทุกคนได้ทุกคน อ่ะก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเราไปดูอีก100รหัสเลยทุกคน100ใบ
歯向かったものは必ず消すのが我らの。
正直に生きてきて何を手にできたかな。時々ふと涙がこみ上げる。
歯向かったものは必ず消すのが
咲いて散るたびに胸が騒ぎ出す。選んだ道は良かったのか。
我々は数が増えすぎた。
君と歩いた
俺のような立派なヒーローを目指せ。自分たちに進化の必要性はないと思っ。
Yes.